ภาคไทยโดยดำไมครับ
ภาคไทยโดย ดำไมครับ and Guest Studio ยูฮู
เออ
Hey, my friend, it's been quite a while since we've seen sunlight.
โย่ เฮ้ยหาวิธีหลบหนีได้ยังอ่ะฮะ
ได้แล้ว รู้ไหมนี่ใครนี่สักกลินดาวร้ายนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อวานน่ะฉันน่ะไปเจอเอวีน่ะโหน่าดูมากเลย
ขอลิงโหลดหน่อยสิ
เฮ้ยเฮีย หายไปแล้วให้ตายมันหายไปแล้วเออ เออมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันมืดมากเลยเหรอไม่เลย
เฮ้ยตรงเนี้ยช่วยกันดึงเลยเร็ว
ยัยไอ้พวกนี้เอ้ยแกน่ะไปหามันซะ โอ้เอ้ยยืบอ่าเฮ้ยชุดเรานี่หวะ ยูฮูไปลุยกันเลย แล้วเฮ้ยฮึบเฮ้ยฮึบฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยออกมาแล้วล่ะ โอ้ให้ตายดิข้างนอกมันช่างสวยงามจริงๆนะเออ
แกไปจับเจ้าสองคนนั้นมามีรางวัลนำจับนะเออ
เฮ้ยแล้วแกจะเอาไงต่อแล้วเนี่ย
หนีดิ
หมานี่หวะ ยูฮูหมายูฮู
ไปเลยลูกพ่อ วู้ฮู้
จะไปทั้งหมานี่เหรอให้ตายดิ งั้นก็ไปลุยกันเลย ยาฮูสนุกจริงเลย เดี๋ยวเจอกันที่สถานีรถไฟนะ
เออท่านครับซื้อตั๋วยังครับ
ยา
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นซุปเปอร์แมน
เยอะเยอะเอออ่ะยูฮู
แม่ดูนู่นสิมีซูเปอร์แมนด้วยละ
สนุกจังเลย ยูฮู ว้าวสนุกจริงๆฮะ
เฮ้ยเจอกันแล้วนะ
งานเข้าแล้วพวกเอ๋ย ทำไงแล้วเนี่ยเยอะ เยอะ เออ ตามหามันให้เจอให้ได้แล้วถ้าไม่เจอจะหักเงินเดือนเลยเหรอเป็นเป็นไงบ้างอะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
เอาละ ไปเลย รีบหนีทางนี้เลยก่อนมันจะมา
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เออโอ้
ยิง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 จุดจุดจุด
เออเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ย
โอ้ยพระเอกปรากฏตัวแล้วจ้า
เออ
อย่า
เฮ้ยเยอะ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  เออ ช่วยจับ เยอะเยอะ
Oh, my friend, I will get us home.
เออ
I'll link your
ไม่เป็นไรจ้าป่ามาช่วยแล้ว
เฮ้ยมันเสียงอะไรนะแสงแวววับแสบตาจังเลย
เอามายังไงเล่าไม่รู้จักนะไอ้บ้านหน้าเอ้ย
มาลุยกันเลย
เออโดนด่า
ตายสิ
รู้สึกคอนเสิร์ตแกกับฉันจะเริ่มแล้วสินะ
เฮ้ยคอนเสิร์ตอะไรฉันไม่ได้ซื้อตั๋ว
มามามา
แหมเรียกกันอย่างกับเพื่อนกันเลยนะเนี่ย
อย่า
เยอะ
ย
เฮ้ยเฮ้ยคือเฮ้ยเยอะคือเยอะ
ไอ้มาไปฉันเลย
คือ เยอะ
ไอ้
เยอะ
ไอ้ตายไปเลย
เยอะ ไอ้ยา เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
ยาฮูยา
มาเลยไอ้พวกตำรวจเวร
ยาเฮ้ยเยอะเยอะ
เฮ้ยเยอะ
โอ้
เฮ้ย
เยอะ
พวกแกมาเพื่อนคนนี้จริงๆฉันเนี่ย
คือ โอ้ยเจ็บมันไม่
เออ
ยูฮูฉันไปเพื่อไปส่งแหละ
เบื่อมาแล้วจ้า โอ้โหเตะกูอย่างกับลูกบอล โอ้ยพวกแกนะมาค่ายเบื่อของฉันทำไม
โอ้ มากันเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้โหมากันเยอะเลยนะเนี่ย
ลุยกันเลยดีกว่ายูฮ
ไปู
โอเค คลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ต้นฉบับอยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูหนังการ์ตูนตอนอื่นของผมพวกเราสองคนด้วยนะครับ เออ อ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Hey guys, Freddy here. Thank you so much for watching my parody. If you enjoyed it, please feel free to smash the replay button, and if you really want to help me out, go and share the parody to all your friends, show it everyone. And yeah, you can buy my very first t-shirt, so be quick, it's a limited t-shirt campaign, and also don't forget to get the song on iTunes. At that point, I have to apologize that I have letting you guys wait for so long, but it's finally here and I hope you liked it. Bye!
Please don't say you are lazy. だって本当は crazy. 白鳥たちはそう見えないとこで私するんです。本能に従順忠実、本能を従順生じ戦闘よよだし、だからたまに休憩しちゃうんです。